สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้แลมมี่สิมาเปิดราคาควายให้กับอ้วนควายด่อนจ้า มาฟังกันจ้าว่าไอ้อ้วนเราสิเปิดราคาควายเท่าใด <laughs> นึกว่า เราสิเปิดราคาควายเท่าใดก็ต้องติดตามชมกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ไอ้อ้วนเรากำลังเตรียมอันอุปกรณ์ มาเสริมความงามให้ควายเราอยู่จ้า เอาตัวแรกน่ะพี่แลมมี่สิแนะนำเนาะตัวแรกนี่เราชื่อว่าแม่สวยจ้ะงามงามตัวพี่น้องนี่ แม่สวยโหโหเนี่ย แม่สวยจ้า แม่สวยเนี่ยได้ลูกตัวหนึ่งนี่ก็คือเจ้าหม่ำ เป็นลูกซ้ายของแม่สวย เป็นลูกตัวแรก
ครับเจ้าไผ่
จ้ะเจ้าหม่ำเนี่ยเป็นลูกซ้ายของ พ่อไผ่พ่อไผ่นี่เป็นควายของพ่อแหล่ บ้านหัวฝาย
พ่อไผ่นี่เป็นลูกของแม่สีไพ
จ้ะพ่อไผ่เป็นลูกของแม่สีไพพี่น้องจำกันได้บ่จ้าลูกแม่สีไพ เมื่อ2 ปีที่แล้วพี่แรมเคยไปถ่ายให้เบิ่งตอนนั้น อยู่โคกหนองน้ำเจียงเนาะพ่อวัดเนาะ
จ้า
ตัวใหญ่ดีดี
ที่ว่าเป็นควายสายกรมปศุสัตว์เป็นจับมา
จ้ะ
จ้ะ
มาที่นี่ เจ้าหม่ำนี่อายุ10 เดือน จ้ะ แม่เรานี่ กะตั้งท้องแล้ว
ไปทับตัวใดไว้
ไปทับควายของพ่อออด ตัวใดก็พ่อวัด
เจ้าทองดำ
เจ้าทองดำเจ้าทองดำนี่เป็นลูกของเจ้าทองตีนโตเป็นควายสายอุทัยจ้ะ นี่ละประวัติคร่าวๆของแม่สวยกับลูกหม่ำที่อ้วนควายด่อนจะเปิดราคาในมื้อนี้
บ่ฮู้ว่าเราจะขายแยกหรือขายรวมเป็นโคม
แม่นก็ต้องมาฟังกันจ้ะพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่อยากได้ควายของอ้วนควายด่อนนี่อย่าเฝ้าหันส่องไปทางใดเด้อพี่น้องอย่าเฝ้าเลื่อนหนีจ้ะฟังก่อนจ้ะ ก่อนที่เฮาสิมาฟังราคาพี่แหลมก็สิพาพี่น้องย่างอ้อมก่อนจ้ะ บ่แม่นย่างอ้อมบ้านเด้อพี่น้องย่างอ้อมเบิ่งควายแม่สวยจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ หนังหนาดีๆพี่น้องนี่จ้ะ
น้องว่าสูงประมาณเท่าไหร่
สูงประมาณ130กว่าอยู่จ้ะ มื้อนี้พี่แหลมมีบ่เว้าไว้ สูง135ไอ้อ้วนว่า สูง135เซนติเมตรไอ้อ้วนเราวัดเรียบร้อย กกหางใหญ่ดีๆตัวพี่น้องกกหางใหญ่หางยาวจ้า
หนังดีขนงาม
ไอ้อ้วนมันผ่านรอบไป
ผ่านแล้วครับ
ผ่านรอบได้จากเดือนแล้วจ้ะเนี่ยตะท้องมาเนี่ย
เอ้า เดี๋ยวนี่มีใบทับอยู่ด้วยเดี๋ยวใบทับให้ดู
อ๋อเรามีใบทับให้พร้อมเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
เขางามหนางามขนงาม
จ้า
หางงามครับ
จ้า
อันนี้เด้อนะ
ตัวนี้เจ้าหม่ำ หม่ำเอ้ย หม่ำเอ้ย
ใบใส่ก็ได้ครับผู้
ปึ๊บ
จับเขาเลย
เอ้ามาม สวัสดีครับ มามอายุ 10 เดือน ลูกของแม่สวย ลูกของพ่อไผ่นี่แหละจ้าพี่น้องหูดีดีจ้ะ นี่เราโครงสร้างเราก็สิคือพอเราอยู่นี่แล้วไอ้วันวัดความสูงไป
130
เออร้อย
129
เท่าไหร่ก็
129
129เจ้าหม่ำสูง 129เด้อพี่น้อง ขาใหญ่ดีดี <laughs> ควาย 10 เดือนได้ปานนี้ก็โอเคอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ มาเบิ่งท้ายของน้องหม่ำ
ใช่ฮะ
<laughs>
อยู่ไหน
เบิ่ง ก้นไหม ก้นใหญ่ดีดี ไอ้อ้วน
ครับ
ควายตัวนี้น่ะแม่สวยเนี่ย ลักษณะเด่นของเราคืออย่างไอ้อ้วน
หนังดีครับผมเป็นควายโบราณนะ
จ้ะ
หน้าเขางาม
จ้ะ
หน้าเขางาม เขาตุกขั้นซ้อน
จ้ะ ควันได้เป็นยังไงเนี่ย
ขวนธรรมดาครับขวนดีอยู่ ขวนหัดไทย
ขวัญหัดไทย
ขวนหัดไทย
จ้ะ
นี่ก็ขอดมานี่ ก็แตกเป็นเคี้ยก็มาขอดนี้ ทั้งนั้นก็ลงมาขอดนี้ทั้งนี้ก็ลงไปขอดหันเงินก็อยู่นี่
จ้ะ เออ
ตรงเงินก็อยู่นี่เพิ่นเอิ้นขวนหัดไทย
ขวัญหัดไทยนี่ก็คือขวัญที่ดี
ขวนที่ดีครับ
จ้ะ อยู่ทั้งหน้าเด้
หยิบ ฮะ
หน้าเราเด้ขวัญเราสิอยู่ซื่อนี่
ขวนธรรมดาครับหน้าขวนธรรมดา
จ้ะขวัญธรรมดาเนาะ
เขาขั้นซ้อนเขาตกขั้นซ้อนใหญ่
จ้ะ
เนี่ย
เรียบร้อยถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เขียนนั่น มันก็สิเขียนก็เลี้ยงให้
ปากเด้เราเป็นจั่งใดเนี่ย
หูดังแปรครับว่าเศร้าง่ายตัว ห้วยลามลืมเลยเพิ่นลามเพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะเจ้าของเก่าเพิ่น
จ้ะ
หูดังแปร
จ้ะ กินหญ้าดีบ่
หญ้าดีว่าจังนั้นครับผมโกนค้างมันปานโกนไว้พุ่น หญ้าดี
หูบ่
ฮู้
แต่ข่อยก็ว่าเราหูอยู่เดะ
ฮู้บายใส่ก็ได้
เออ บ่ดุดันเนาะ
บ่ค่อยบ่มีหมู่อยู่แต่กับลูก
สองตัว
สองตัว
อายุจากปีแล้วเนี่ย
อายุ5 ปี
5 ปี
อายุ5 ปีมีลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียว
ก็คือ
ได้ลูกตอน4 ปี
เจ้าหม่ำ เพราะว่าเจ้าของเก่าเราเบิ่งบ่เป็นว่าควายขึ้นเป็นจั่งใด
เจ้าของเก่าเราเบิ่งบ่เปลี่ยนเราบ่จากวันมันขึ้น
เออ
หมดยัง
จ้ะ
แต่จะกิน อยู่แน่ล่ะเลี้ยงนมก็สิกินอยู่แน่อยู่
จ้ะ
บ่ทันได้หายขาดดอก
จ้ะ
มื้อละเที่ยละหยังก็สิกินอยู่เฟียแม่อยู่
จ้ะ ไอ้อ้วน
ครับผม
พี่น้องเขาอยากรู้เด้บาดเนี่ยว่าเจ้าสิเปิดราคาจั่งใดเนี่ย
โหราคาดิครับ
เดี๋ยว แม่น
ราคาที่ผมเปิดไว้กับ 83,000 ครับ
83,000นี่คู่หนึ่งเลยบ่
ทั้งสองตัวเลยก็ 83,000
โอมเลย
อ๋อโคมหนึ่งก็คือแม่กับลูกราคา
ครับ ครับ
83,000 บาท
83,000 บาทครับผม
จ้ะต่อรองกันได้บ่
ได้ครับ
จ้ะ
ต่อรองกันได้
เอาถ้าพี่น้องเขาถามว่าแยกลูกแยกแม่บ่จั่งซี้เด้
ผมว่าแยกหรอกครับ
ให้มันไปนำกันเตี่ย
ครับ
โอ้อันนี้เรามีใบทับพร้อมพี่น้อง
มีแล้วครับ
ใส่เบิ่งดู ทับควายของพ่อออดไว้เนาะ
ครับ
เจ้าทองดำสายเลือดทองตีนโต
นี่มาอ่าน
จ้ะมาที่นี่
นี่เจ้าของ
นี่เด้อพี่น้องนี่ หลายๆท่านที่เคยเบิ่งพี่แหลมมี่ไปรีวิวควายของพ่อออดเจ้าทองดำนี่งามๆเลยพี่น้อง
ครับ
เจ้าทองดำสายเลือด เจ้าทองตีนโตที่แม่สวยเนี่ยทับไว้
ครับ
ทับไว้ตั้งแต่
วันที่
วันที่ 8 มกราคม 64
มกรา ได้เดือนกว่าๆแล้ว
จ้ะเดือนก็กว่าๆแล้วนี่จ้ะ
กำหนดเด้กำหนดคลอด
กำหนดคลอดเพิ่นบ่ได้เขียนให้ไหมจ๊ะเพิ่นบ่ได้ลงให้
เพิ่นลืมลง
เพิ่นลืมลง แต่ว่าเพิ่นเขียน นี่ เจ้าของกระบือนี่พ่อสงัดน่ะ
จ้ะ
นี่หมู่อยู่บ้านเลขที่2/1หมู่
หมู่
1 ตำบลนาชุมแสง
จ้ะ จ้ะ
นี่ล่ะอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
แม่น
แม่กระบือชื่อสวยอายุ 5 ปีสีดำ
ผสมวันที่ 8 มกราคม
มกราคม 64
64จ้ะพ่อพันธุ์ชื่อพ่อพันธุ์เจ้าทองดำจ้ะนี่ล่ะพี่น้องเด้อมั่นใจได้โลดจ้าว่า เนี่ยแม่สวยเนี่ยทับควายของพ่อออดโดยตรงจ้ะ
ครับหูว่าตอนนั้นเรื่องหูผู้ใดเขามา
ถ้า
ขี่เป็นพร้อมนี่
เอา
แต่ผมบ่ขี่มันขี่เป็นพร้อม
ถ้ามันชอปเปอร์อยู่เนี่ยเราขี่แล้ว
ขี่ครับชอปเปอร์อยู่ไม้อยู่ขี่แล้วนี่ขี่เป็นพร้อม
พี่น้องเฮาถ้าสนใจให้โทรหาไอ้อ้วนควายดอน
ครับ
บอกเบอร์เพิ่นนะจ้ะ
098 ครับ
098
108
108
5478
5478 เบอร์ของอ้วนควายดอน
ครับผม
จ้ะหรือเฟซบุ๊กของเราก็คือ วิมานคำทอกจ้ะแต่ว่าเราถนัดเบอร์โทรหลายกว่า
ครับ
จ้ะ
เห็นอยู่โทรมาเดี๋ยวผมจูงให้เบิ่ง
จ้ะ
งามงามงาม
งามอยู่ แต่ข่อยก็มักน้ำอยู่คันข่อยมีเงินคันข่อยมีผู้เลี้ยงให้ก็ซื้อเอาแล้ว
83,000พอรุ่นอยู่
ข่อยมีพื้นที่ข่อยมีหญ้าแต่ข่อยบ่มีผู้เลี้ยงให้
83,000สามตัวเด้เออ
มันบอกมันเพิ่นเลี้ยงแต่มันเป็นควายน้อยอยู่พุ่นควายพุ่นควายแม่นี่
จ้ะ
อืม
เพิ่นเลี้ยงแต่มันน้อย
พี่น้องเอาไปเลี้ยงคราวเดียวเนี่ย มันก็สิคลอดเด้
ครับ
8-9 เดือนเนี่ยมันก็สิคลอดแล้ว
บ่ทับไม่ทับติดแล้ว
แม่นผ่านรอบแล้ว แล้วก็ได้ลูกควายของเจ้าท้องดำพร้อม มันก็คุ้มค่าเด้ในราคา80,000กว่านี่ก็ถือว่าราคานี่ โอเคนะ เป็นราคาที่แบบ
ลูกตัวนี้ก็
เฮาก็พอสิซื้อได้จังซี่นะ
ลูกตัวนี้ก็ มันก็เป็นลูกสายเลือดดีอยู่ดีลูกมันก็ได้
มีหลายท่านเด้ที่เพิ่นอยากได้ ญาติทายาทของยายศรีไพรน่ะจ้ะพี่น้องท่านใดที่เบิ่งรับชมแล้ว ถ้าอยากเบิ่ง อยากสัมผัสด้วยตนเองว่า งามจั่งใดหรือบ่งามจั่งใดก็มาหาไอ้อ้วนได้อยู่ที่ บ้านบุ่งแสง ตำบลนาชุมแสง อำเภอภูเวียง ขอนแก่นจ้ะพี่น้อง มาโลดมาเบิ่งเลยจ้ะ
ตัวจริงปานแน่นบ่
ท่านค่อยสิบ่ได้ผิดหวัง
สิพาไปเบิ่งหม่องที่แจ้งนั่นล่ะ
จ้ะ บางท่านว่า โอ้ย ซื้อควายใน YouTube บ่ได้เบิ่งคัก กะ แนะนำให้พี่น้องมาเบิ่งด้วยตนเองเด้อจ้าพี่แลมมี่ก็จะแนะนำตลอดว่าให้มาเบิ่งด้วยตนเองก่อนตัดสินใจจ้ะ
ก็การันตีด้วยการขายมา
โยแค่นั้น
จ้ะ
ครับโย
โอ้งามอยู่
คือยืนงามแต่ละลูก
เอาละโยโยโย
ยืนคือนางสาวไทยแต่ลูก
งามอยู่
โอ้
โย โยโย
คืองามแต่อ้วน
งามด้วย
เขาอยากได้เด้
สวยสวย
งามอยู่งามอยู่
พระวัดเลี้ยงให้เนี่ย เลี้ยงควายให้เนี่ย
ฮะ
อ๋อ
<laughs>
จะปลูกสวนดอกไม้อยู่แล้วก็เอาควายไป
เอาควายไปเลี้ยง
ควายไปเลี้ยง
<laughs>
ให้พี่น้องได้ถ่ายรูป
อืม
โอ้หน้าตาดี
นี่ครับผม
จ้ะ
มันล่ำดีค่อยแม่เนี่ย
เนาะ
ล่ำเลิก
ล่ำบึกดีเนาะ
ครับ ลูกเพิ่น
เจ้าว่าเราให้ลูกดีบ่
ให้ดีครับ
เนาะ
ให้ลูกดีแต่ว่าตามหลักมันลูกทีอยู่ควายแต่ว่าเพิ่นบ่รู้จักความขืน
อืม
ลูกทีดิ
ในราคา83,000
83,000ครับไม่บ่แพง
83,000นี่ได้สามตัวในท้อง
ได้สามตัวในท้อง
ไอ้อ้วนแล้ว
หลังเทน้ำใส่นี่หงเลยแล้วเนี่ย
โอเค
เตียงบ่ตกพุ่นแล้วอยู่
เออ ข่อยว่างามคือจั่งที่เจ้าเปิดอยู่หั่นแหม
ตัวใดครับ
คือจั่งอยู่อั่น เลาะๆนาแม่ติงนั่นแหม
โอ้
งามคือกันเลย
ครับ ให้เพิ่นเบิ่งไทยนะวัดไปทั้งไทยเพิ่นเบิ่งไทยทั้งไทยลูกไทยแม่
มันเป็นควายหน้าแล้งมันคือบ่จ่อยหึเนาะ
จ้อยบ่เป็นครับควายดูกหมูจ้อยบ่เป็น
อืม ควายดูกหมูว่าติ
ครับ
ลูกเลานี่ก็งามอยู่
ควายดูกหมูจ้อยบ่เป็น
เว้าพื้น
นี่10 เดือน10 เดือนเพิ่นว่า10 เดือนนั่นน่ะ
เว้าพื้นลูกเลานี่มันงามคือจั่งควายตาโบที่เลาขายไปนั่นแหม
ครับอยู่แม่นครับ
เออตัวนั้นน่ะ บักอิหยังบักคาราบาวแหมเนาะพ่อวัดว่าบ่
อ่า
มันงามคือบักคาราบาวนี่ล่ะ
โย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  โยโย มันก็สิสูงเทียมแม่มันแล้วได้10 เดือนน่ะ
อืม
สูงไว้สูงไว้
ควายน้อย10 เดือนนี่สิเทียมแม่แล้ว
จ้ะ
โยโยโย
สูงไวใช่เลยแม่นบ่
โยโย โยโย
นั่นบ่อ้าย
ไม่จริงล่ะไม่จริง
ไอ้อ้วนมันอันนั้นบ่
อันไหนครับ
มันมีฝุ่นไฟบ่
หมดแล้วครับเพิ่นดังให้วัวเพิ่น
หมดแล้ว
เออนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งคักๆเห็นกันจ้าๆพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะจ้างามบ่ นี่ล่ะ แต่เบิ่งด้วยตาเปล่าเฮาเนี่ย เฮาเบิ่งอยู่เนี่ย เฮาก็ว่าโอเคอยู่เด้ เฮาก็ว่างามอยู่
พ่อวัดมักอยู่
จ้ะ คันข่อยมักนี่ก็แสดงว่างามอยู่ จ้ะ
<laughs> แต่ว่าเต็มหูเต็มตาดีครับ ให้ลูกดี บ่หาราแต่สูงดอก เพื่อให้ลูกดี ทั้งราคาส่ำนี้ ราคาก็ส่ำนี้หนึ่งเนาะ
จ้ะ ราคาจับต้องได้
ครับ ผมก็บ่ได้ฮ้องแพงจนว่าอิหยัง
จ้ะ
ให้มันพอไปพอมาได้น่ะ
จ้ะ ครับ แล้วอย่างหนึ่งก็มีใบการันตีพร้อม
ครับ มีใบ
ใบผสมพันธุ์การันตีพร้อม
มีฮอดเบอร์ตาออด
จ้ะ
โทรไปหาตาออดเลย คันว่ามันงัวควายแม่นี่ได้เซิงตัวนี้
เอา พี่แหลมจะแถมเด้อพี่น้องเอ้ย โปรโมชั่นพิเศษ แถมเบอร์ตาออด โทรไปถามเลยนะจ้า 0890218265 เบอร์ของพ่อออด เจ้าของควายงาม เจ้าทองดำ
คันอยู่ใกล้ๆ กันเนี่ย แถวศรีบุญเลี้ยง แถวภูเขียว ชัยภูมิ หรือว่าแถวใกล้ๆ บ้านผมเนี่ย เราไปทับให้อยู่ตาออดอ่ะ
อ๋อ
คันได้ใบนี่ไปก็นี่ล่ะ เบอร์โทรเราอยู่นี่ล่ะ
จ้ะ
ถ้าโทรมาถามเราว่าควายแม่นี่บ้านน้ำแสงของตานวลทับของตาออดบ่ วางที่ ถามแล้วโลด
ถามเราเลยถ้าบ่มั่นใจอ่ะ
แม่น
จ้ะ
ครับ
เราก็สิบอกว่าแม่น พ่อไปทับให้โลดพ่อไปทับให้เลยว่าติ
ครับ ควายผมเบิดคอกเอาโลด มีแต่ทับของเราทั้งนั้นล่ะ
ใช้บริการเรานะ
ครับ
จ้ะ เอาพี่น้อง เป็นไดจ้า เบิ่งกันจุใจไปพี่น้อง ควายของอ้วนควายดอนนี่จ้า เอามานี่ พี่แลมมี่ พ่อวัด
เดี๋ยวไปทาง
กับอ้วนควายดอน กับแม่สวย กับน้องหม่ำจ้า ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
มันสิก้มหา
พี่น้องเบิ่งแล้ว
เฮ็ดจั่งใดเงยขึ้นฟ้า
ให้ฟ้าวโทรมาเด้อจ้า เดี๋ยวโทรมาบ่ทันนี่ เพิ่นสิเอาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยจ้า เอาลาไปก่อนหน่อยอ้วนเนาะ
ครับ
จ้า
หน่อยสิหาได้
แม่น
หน่อยดอกผมสิหาได้จังเที่ย
งามๆ
โดยมากผมก็ซื้อนำบ้านล่ะ ควายที่จะซื้อนำบ้าน
จ้ะ
จะค่อยรู้จักที่ไปที่มานะ
คันเจ้าไปซื้อตลาดนัดนี่หลักแสนพุ้นเนี่ยข่อยว่าน่ะ
<laughs> แม่นครับผม
จ้ะ เอาเฮาลาไปก่อนหน่อยอ้วนเนาะ
ครับผม
จ้า สวัสดีจ้า
ครับ ลงไปนอน